ฮึบค่อยๆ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 โอ้ยจอบซองอยู่พี่น้องเอ้ยจอบซองมึงอยู่หล่อๆถอยๆอยู่กล้ามาอ่าไม่ตุ้ยเด้อก่อนเด้อก่อนก่อนเด้อเข้าไปเด้ออืม
อืมยังนิ้วนี่
อืม
วาย
อืม
เออ
อืม
วายไม่เก่งใช่กับอันกระดูกหมู
อืม
วายแล้วก็ไปเอาอันหวานเราละหวานน่ะใส่น้ำเน
อืม
ละหวานมาใส่น้ำเนแล้วโอ้ยแซ่บ
สบายดี สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ป้าลุง
ขอบคุณ สวัสดีครับทำไมสวัสดีครับ
ป้าลุง
เอาชื่อมาใส่ไปพอดีแล้วเรื่องดองเงินเสี่ยวรูนี่
อื
เฮ็ดให้มันตัวนี้แล้ว
ม นี่เด้บาทนี่พี่น้องเลยเนาะ มาหอดปุ๊บ
ชื่อไหม
อ่าก็ได้ยินเสียงจมคนเป็นตุ้ยปับบาทนี่พี่น้องเลยเนาะ ลูกบอกขมุกเข้าใจน้ำพี่น้องเลย
เออ
ทางบาบุญเองก็ลืมได้ลืมคักลืมแน่
ว่าน้ำของมือนั่นจะว่ากันนะ
ทางลุงจันทร์กับสมอยชิมีอยู่พี่น้องเลยโอ้ยเนาะให้จะได้สบาทนี่
เราไว้โทษถามเองเขาว่าเพิ่นเข้าใจเนาะ
อ่า ใช่เอาพี่น้องเลยเนาะมาฮอดบ้านฮอดเฮือนฮอดซานน่ะเด้อบ้านนี้พี่น้องเลยเนาะมาฮอดกะอ่าค่ำแล้วพี่น้องเลยเนาะอ่าเออตื่นตาคือเย็นสมอยสิมีแท้เด้เสียงคนน้อยไปทางใดเด้อ่าเสียงคนน้อยไปทางใดเด
อยู่ซ้าย้เนอะอยู่ซ้าย
พี่เนยอยู่ไสเด้คือมาแลนมาตอนพอเด้ปกติคือแลนมาตอนพอแต่ลูก
คือเข้าไป
ฮะพี่เนยเอ้ยพี่เนยพี่เนยไปใช้แม่
แท้
พี่เนยเอ้ยไอ้นี่เอ้ย
นี่แหละเออเข้าไปมันหกเลยไอ้น่ะเข้าไปนะ
นะ ไอ้นิวก็บ่เห็นพี่เนยก็บ่อยู่ป่านนี้พี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
อ่านี่แต่เสียงเป็นตุ้ยอ้อมอ้อมอยู่ผู้เดียวอยู่ อ่าพี่เนยเอ้ยบ่เห็นชับโอ้ไปเฮือนไปเฮือนไอเชอร์แล้วบ่จักเนาะ
แม่น
อ๋อไปก่อนเด้อเด้อไปหาน้ำวินเนอร์เฮือนไอเชอร์ก่อนเด้อไปก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ยโอ้ย มีคนมาแลนมาตอนมาหับพอแล้ว อืม ขึ้นไปเฮือนเซอร์ก่อนจ้ะพี่เนยกับโบเห็นปลาลงกับสมัยชิมีอยู่เอาเลยมาตอนพอเด้อืม พี่เนอร์ได้แนวมักของแม่ตุ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่านั่นก็คือ นี่แหละพี่น้องเอ้ยวายอ่ามักคักมักแน่แม่ตุ้ยเพิ่นวายนี่เนาะอ่าลืมหยังลืมได้บ่ลืมวายฮะเสียงหยังแม่เสียงหยังเมื่อกี้นี่เสียงหยังแลนมาเสียงหยังแลนมาเมื่อกี้นี่เฮ้ยเอ้าเสียงหมาบ่เมื่อกี้นี่อ้าพี่พี่เป็นได้ว่าซั่นนี่เอาไว้ไว้เล่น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 ครับไปไปไว้เฮ้ยพอไปน้ำพอบ่ไปบ่
หลักดูบ่
เอาไว้เอาไว้บอกเออมาพี่มาพี่มาพี่แล้วพี่มาพี่มาพี่มาพี่ฮะบ่ได้ยินนอหยังบ่ได้ยินนอหยังเด้บ่ได้ยินนะมาหาพ่อนะ เออเพิ่นบ่กล้ามาพี่น้องเนาะสร้างเป็นบาดนี้บ่กล้าแล่นมาหาพ่อซ้ำบาดนี้ฮะหาพี่พี่หาพ่อไว้ฮะพอไปก็ได้เสียเด้อพอไปเชโปนใหม่ก็ได้เสียเด้อลูกมาหาพ่อเด้อบ๊ายบายบ่มาหาพ่อบ่ฮะฮะ
ชื่อบ่
ไอ้นี่ไปใส่ไว้มาหาพ่อไว้ไว้
พ่ออยู่ห่ะ
หาพี่
เออจ้ะ
ฮึบค่อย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 โอ้ยจอบช่องอยู่พี่น้องเลยจอบช่องมึงอยู่หล่อๆถอยๆอยู่กล้ามาหึหล่อๆถอยๆอยู่ใช้ไอ้นี่ได้ใช่ไอ้นี่อยู่ใช้ใช้ไอ้นี่บ่นะพี่ไอ้นี่ฮะอืมไอ้นี่ก็มาแล้วสบายดีไอ้นี่
สบายด
สบายดีไหมเนี่ยสบายดีไปลงก่อนไปโอ้ยตัวตัว
งัวงัวบ่มา
ฮะ
งัวมันบ่มาครับ
มันจะได้งัวบ่
แม่น
อ่างัวบ่มาอีกแล้วบ่
ของคาบามี
ฮะ
ของบาคาบามี
อืมงัวเฮาบ่มีซ้ำบ่
เออ
งัวบ่มาบ่
งัว งัวเฮาย้านบ่มี
อืม
น้องบอก
บ่อืมอืม
คือชื่อ
อืม อืม
ฟู
ไอเชอร์บ่อ่านไอเชอร์นะไอเชอร์กับจุกขายลูกชิ้น
ดูขึ้น
อ่าวินวินมันตะพุ่นบ่
อืม
อืม
ดูขึ้น
อืมอืม
เมื่อเจ้า
อืม
ดูขึ้นเมื่อเจ้า
มันกินบ่ล่ะ
เมีย
อืม
เมียหาขาย
อืมอ่า
ขายเกิน
อืม อืม
ขายเงิน
อืม
หาเงิน
หาเงินอืมอืม
ไป
มาซื้ออ่าซี้นเป็ดพี่น้องซื้อเนื้อเป็ดมาปิ้งเนาะหามาปิ้งเอาเองพี่น้องเอ้ยอืมโอ้เตาเพิ่นแม่แม่แม่จุดเตาไว้แล้วบ่ลูกติดเตาไว้แล้วอืม
ไม่
อุ้ยน้ำเนี่ยลูก
น้ำ
น้ำไปพากันหิวไปให้แม่ตุ้ยไป
ปะ
ไปเดินไปไปก่อนเก็บกับบ่ใช่คนน้อยนี่โอ้ยเนาะไปไอ้นี่อ่านี่อะอ่าให้แม่ตุ้ยเด้อก่อนเด้อก่อนก่อนเด้อขอไปเด้อไปไปเด้อไปไปให้แม่ลูกหลานไปยังยังยังนะนี่ลูกเด้อมืดช้ำพี่น้องเลยของหมักไปตุ้ยอ่าอืม
อืมยังอยู่นี่
อืม
วาย
อืม
อืมวายไม่เก่งใช่กับอันกระดูกหมู
อืม อืม
วายแล้วก็ไปเอาอันหวานเราลาหวานน่ะใส่น้ำเน
อืม
ลาหวานมาใส่น้ำเนแล้วโอ้ยแซ่บ
อืม
<laughs> สบายด
สบายดีแม่ตุ้ย
ี มาเดี๋ยวไปตู้จุ่มวะว่าได้ของตั้งใจว่าให้ไปหาหมู
อืมลืมคักลืมแน่พี่น้องลืมลืมอะไรเหรอ
บ่ได้บอกน้ำกันชักบาทบ่ค่ะไปว่าบ่บ่หมูน่ะ
ตอนไปน่ะเว้าอยู่ตอนมานี่มันลืมเลย
เพิ่นสิว่าอย่างนี้เนาะผู้นั้นมาโทรบอกเพิ่นเนาะ
อืมเบิ่งเบิ่ง
เอา ลืมแล้ว
แม่ตุ้ยว่าแม่ตุ้ยให้เด้อสิดอก
อืมเดี๋ยว <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตุ้ยห้าละบาทนี่พี่น้องเอ้ยตั้งมุกตั้งใจมาบัด
ไปถึกหวายได้ลูกถึกหวายได้เด้อ
เฮ็ดให้พี่ตุ้ยผิดหวัง เนาะว่าสิเอาอ่าตัวหมูมาเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะมาเฮ็ดเวียกอ่าเสียฮีตเสียคอง
หือ เอออันนี้ไม่บ่ไม่บ่
เสียฮีตในบ้านเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
อืมไม่
เสียฮีตในบ้านนี่แหละ
หมูบ่
อืม
เออ
หมูเฮ็ดหยังหมู
เฮ็ดเวียกเพิ่นนั่นแหละเฮ็ดเวียกเออ
หมูเอามาเฮ็ดเวียกอยู่ในบ้านนี่แหละลูก อืมไม่ต้องเฮ็ด
เฮ็ดเวียกนำบุตรตาเพิ่นนั่นแหละ
อืม เฮ็ดเวียกนำพ่อตาอยู่ในบ้านล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอ่าถ้าว่าครอบครัวใดที่ได้นำอ่าคนตายเข้าบ้านน่ะนะพี่น้องเอ้ยเนาะว่าง่ายๆซะภาษาบ้านๆเรา
อืม อืม
อ่าก็ต้องเสียได้เสียฮีตเสียคองเนาะ
อืม
อ่าบ่ครอบทั้งบ้านทั้งเมืองเพราะว่าถ้าเราบ่เฮ็ดเพื่อในบ้านในเมืองเป็นหั้นเป็นนี่สิโทษเราอีกแม่นเนาะ
แม่นคู่คนแต่พ่อแต่แม่เพิ่นใดแต่มาแต่ใดมา
อ่า อืม
แบบนี้นั่น
อืม
แล้วก็แต่งว่าลูกไปเหนือก่อนเด้อว่าหมูเด้อ
อืมอืมส่งบอกลุงจันทร์ก่อนครับว่าไปสวด
ว่าซื้อหมูเด้อเออเออว่าดูว่าซื้อหมูลงมาได้จังหามือให้ลาวว่า
ลุงจันทร์ ลืมคักลืมแน่เนาะเรา
มันใช่หมูนั่น
ลืมหมูหาหาซื้อแต่หนูให้ตุ้ยบ่ลืมหมูเลยพี่น้องเอ้ย
เออ ว่าว่าว่าหมูว่าจากหาหนู
อืม
หัวเด้เนาะ
อืม
แต่ว่า
มีแต่ว่าอันนั้นก็ได้แม่
อืม
บาดพอน้องวาดมาหรือว่าพอเชียงมาฝากมาเลา
แม่น
เออเนาะ
ผากมาได้เฮาก็จะเฮ็ดให้มันแล้วดูเว้ย
เพราะว่าบ่าวบ่าวบุญมันปาน่าจะมาวันที่สามสิบ
เออทางลาวโลด
ยังอีกยังอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนะเรามาน่ะ
แน่พอดีแล้วมื้ออื่นนี้อันพวกเขามีตู้ห้องผู้ที่อันเอาหมูไปเฮ็ดไปครอบมันกะเราสิไปกินน้อง
อ่า อืม
มื้ออื่นน่ะ
วินเนอร์เอ้ยวินนี่เอ้ยเอาตัวนี้ไปให้แม่ก่อนลูกละ
อืมมันแล้วเนี่ยเนี่ยแล้วพวกนี้ได้กะเพิ่นไปเข้าตัวนี้โลดว่ะ
นี่เอ้ย อืม
เออเอาราคาเบิ่ง
ปีกอยู่เทิงบ่แม่
จูไผนี่เทิงพุ่นน่ะ
อะฮะ
เออ
นมอืม
ดื่มแล้วก็ดื่มแหน่ดื่มแล้วก็ดื่มเฮ็ดได้หาไหมชอกเบิ่งไหมได้เห็นได้จ้ะ
ฮะ ขนม
ดื่มคักดื่มแน่เรียกดอก
ลืมรีเหรอ
เออ
อันนี้นะเครียดอันนี้
เขียนหยัง
เครียดมุ
นี่เว้ยน่ะกระโทรมาบัดครั้งมาบัดเดท่านได้ตายบ่
ขมุ ยัง
เออใครอยู่ดอกบ่ตาย
ขมุ ยำหมักไปตุ้ยแล้วก็ไว้พี่น้อง
อืมแกงใช้กับวายนี่กันโย้ยดาวน่ะแล้วกินอยู่แล้วแบบนี้ของน้ำไม่หยังเราก็กิน
อืม
เลือเครียดเลย
อืม
เลือเครียด
น่ะ โดยโดยโดยน่ะเฮ้ยว่าได้ผู้นั้นกันเนาะ
เครียด เออเราก็ลืมลืมครั้งนี้บ่ได้บอกกันยังเลย
อ
มานะ
ื
ออกมาแต่เว้นได้ไหม
ม พากันเว้ากันอยู่ได้อยู่พี่นะ
พูดเลย
นะเดี๋ยวเออว่ะ
หึ
ฮีดมันคองมันมันนี่ก็ตายได้คนน่ะ
หึ
มันนี่ก็มีผู้ตายอีก
นั่น
อ่า
เอาบ้านใหญ่พี่น้องเนาะบ้านใหญ่แล้วมัน
โอ้ว่ะ อืมผู้หญิงบัดนี้มันนี่นะ
อืมเป็นเป็น
ผู้หญิงนะแต่ว่าผัวเราอัน
คนซอยบ่
ว่าเพิ่นชั่วเฮาเฮาก็เฮาบ่ฮู้เรา
เออ
อันผัวเราแต่วิตนั่นตายแล้ว
อืม
บ่ได้รับมาเอาผัวอีกที่สองที่เพื่อนแม่ย่าหั่นเด้
อืม
ผัวผัวใหม่เรานั่น
อ้าวคือมีเงินบุญหรือเงินดีบ่บัดนี้
ทั้งเงินบุญทั้งเงินดี
ตาย
เอาเงินบุญกะเงินดีตายมันดังวะ
เอ่อคนบุญก่อนเนาะ
เอออ่ะก็ดี
ตายก็เป็นบุญเนาะ
จักแม่นตายมาที่ห้องหมอจักสิแม่นตายอยู่เฮือนยังบ่ฮู้อันนี้นะนี่แต่เพิ่นประกาศชื่อแล้วก็แม่
อืม ไปบุญยังยังบ่ได้อาบน้ำเจ้าวินเนอร์เจ้าน่ะ
แม่เฮือนแล้วเราก็ดี
อาบน้ำแล้วบ่
อืมแล้วมัน
อาบไม่ใช่
ลืมแล้วก็ลืมแล้วเฮ้ย
ใครอาบให้
ลืมก็ตั้งไม้
เบ
หึ
ใจไม้หาไม้
เอ
กระถางไม้ในนางเมสิใช่อัน
ไอบี
หึ
แอะนี่ผู้
อี
ใครอาบให้
อี
ถอกแอะไว้ก่อน
ไปนี่บ่
พี่
หอมอยู่บ่พอดมน้ำ
นิ้วเอายังพี่ไหนลูก
หอมบ่หอมข้างใด
พนักงานกระถางเอาอยากกินข้าวกับแม่เฮ็ดอยู่
ข้างไหนเด้ หน้าผากเด้
เรื่องอยากกินข้าวนี่บ่ได้ขึ้นกับไผได้ขึ้นกับเจ้าเองได้
ตาเด้ หูดังเด้
ข้าวอยู่น้ำเพื่อนเจ้าน่ะไปดิน
ปากเด้
ก็เอ้ยแม่เฮ็ดแล้วจะก้อนลูกเอ้ยจังกิน
ปาก อ่าหูเด้หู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 เลยหู อันนี้หูดังอันนี้
ผู้ลัง
หูฮะหูเด้ใบหูใบหู
งัวมันบ่มา
เออนี่ อืม
ยาดอกมาแล้วจังไปได้
ก้นเด้ก้นเด้
มันอยู่ไกลแต่บ่
ทำเด้ทำเด้
อืม
ทำเด้
ก็หีบ
อืม อืม
ก็ถีบเลย
อืม
อืม
เนี่ยเพิ่นว่าอยู่ไหนฮะลุงเนาะ
คิดฮอดพ่ออยู่บ่พ่อไปน่ะ
เฮ็ด
ไล่ล้อนาถูกแกน
คิดฮอดส่ำใด
เอามือ
ถูก
ฮะ
เอามือ
คิดฮอดซุมื้อเลยบ่
เฮ็ด
โอ้ส่ำพี่เลยอ๋อ
เอ๊ะที่
นายเป็นไรชื่อเขียดนี่นะ
ที่
ห้าสิบ
อืม
เฮีย
เครียดด้วย
เจ็ดกบ อืม
กบจ่าย
เขียดเป็นกบนี่ลูกหลานนี่มาให้แม่อีกละหิว
อย่าไม้อย่าไม้
กบจ่ายแหละ
หิวไปบุญมาแล้ว
เอา
อ่าเอา
เอาเอาขึ้นพี่ก็ได้สิลงมากินข้าวพี่อยู่ไป
ไปบุญเนาะ ไปบุญเนาะ
บ่ยันว่าไปพานมีมีดเนาะมีพานหัวเนาะ
มีอยู่มีพี่มีดอยู่
กินทั้งเฮือนไปเนาะ
เออ
อืม
ให้นิ้วขึ้นถือไปนิ้วไป
อืม
นิ้วนิ้วเอ้ยเอาคนเครื่องขึ้นไปเฮือนหลังนี่เอากระซ้ำที่แม่จะเอาเข่าวลงมากินได้ลูก
อ่าน
อืม
ว่าเป็นไอล่ะ
อืม อืมอืมอืม
เทียบใจ
อืม
อืมพี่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 
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปหน่อยพักเอ่อจักหน่อยก่อนพี่น้องกันเนาะเดี๋ยวไปหาอ่าล้างมือล้างขาก่อนบาดนี้ถึงกินข้าวได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
เทียบเทียบ
เอ่อมีหยังกิน
เทียบเทียบ
ให้มา
พูดซื้อเนื้อเป็ดมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เทียบเทียบ
เออเครียดเครียดมาเลย
เป็ดมีตู้กินได้เลยอยู่เนาะ
กินอยู่
แต่ว่าบ่กินไก่เนาะ
ไก่บอกกินไก่นะ
อืม
กินอยู่
ไก่
อืมลุงชิดเมื่อไหร่ติ
เมื่อแล้ว
ไปคิดเมื่อ
อืม
เมื่อวานนี่
แล้ว โอเคเมื่อแล้ว
อืม
เมื่อไร
เออ
เอาวินคือบ่เมื่อนำเรา
เพิ่นยังสิมาอยู่
เอ้า
มา
ลุงยังสิมาอยู่
เออ
มาเลย
อืม
เออ
บาดเหตุบุญนั้นพอแค่กันลุงเฮาสิมาอยู่
เฮ้บู
อืม
มาคน
อืม
อืม
เมื่ออยู่ติบุญกะสรุปว่าเดือนวันสิบค่ำเนาะ
สิบคำค่ะบวันที่บ่ฮู้ยังบ่ได้ไล่เป็นวันที่นะ
สิบค่ำ
ออก
งานบุญพอแขกเนาะ
ออกใหม่สิบคำเดือนสาม
ออกมาสิบค่ำเดือนสาม
อย่าไปอย่าไป
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ
ไอ้
ธันวา
กินกินเฮ้ย
นี่
วินนี่นะวินมาแกงนะวินนะมาแกงมาใช่
มันคือวันที่ใดเด้อสิเบิ่งให้ เดือนสามออกใหม่สามค่ำนี่คือ
โทร
ใช่ไหม
แม่
บุญเดือนสามนั่นแรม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 หรือขึ้นใหม่ไหม
ล้างไทยแหละ
เดือนสามก่อน
ขึ้นเดือนสามบ่
อืม
ให้พี่ใจ
เออเออใช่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 เจ้าหันเบิ่งแม่ใช่ให้เบิ่งเพิ่นจะได้ได้อาว่าน้ำพอเอา
ฮ่า
บุญ
เออเพิ่นอยากได้เนาะ
บุญเดือนสาม
พอเอ้ยลุงชิดเมื่อแล้ว
โอเคมาแล้ว
เออหามึง
นี่วันบุญเดือนสามขึ้นใหม่สามค่ำนี่ถือวันที่เอ็ดวันพุธ
แมน
วันที่เอ็ดวันพุธแล้วก็แล้วบุญเดือนสามก็เป็นวันเอ่
อืม อืมฟังได้ว่ามันพอเด้อพอพอจะบาย
เด้อ สิบค่ำนี่ก็ถือวันพุธอีก เดือนสามออกขึ้นใหม่สิบค่ำถือวันพุธวันที่28
ของเฮาบ่
อ่า
บัตรตุ
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสากล แต่เป็นเดือนสามลาวสิบค่ำเดือนสามตกอยู่วถือวันพุธวันที่28
ของเฮาอันนี้นะ
อ่า
อืมแล้วก็ช่วง
งานบุญบ่แขกนี่แม่น
เออช่วงหาป้าหาดุงพังแหน่บัดนี้
อ่าวันที่ 28วันที่28
อืมเพิ่นย้านว่าเพิ่นบ่จักอัน
ยังอีกจักมื้อเด้อนับแต่ปีใหม่ไป
อืม
ก็28มื้อเนาะนี่เดือนหนึ่งพี่น้องอะไรเดือนหนึ่งซะเนาะนี่เดือนหนึ่งแม่นสิจัดงานบุญพ่อแขกพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นี่แหละอ่าให้หน้าตะกร้าเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ครับแพ ให้พอได้แม่
อืมนี่อาบน้ำแล้วบ่
ลงไปไปเอง
อืมไปโอเคเดี๋ยววนอ่าฮะ
เออเพิ่นขึ้นเครื่องที่ไปลงนะไป
เอาเครื่องของลงกันอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่ไปอันตรงไปไปคนสิไปคนสิไปหน้าไปคนไป
อืม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามฮะอืมมามาพี่น้องมา
ไปไปอีกไป
กินข้าวนำกันเด้อโอ้ย ฮะ
คุณ
หึมียังลูกหึ
ทุน
โอ้ยนี่
ขอบคุณเลย
นี่วินอยากติดไมค์บ่เออเอาสบายดีปะลุงงามพี่มายืนน้ำพอพี่ยืนให้พี่หาถูกก่อนสบายดี สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีครับ
เอาก่อน
ครับ
ป้าลุง
ขอบคุณ สวัสดีครับทำไมสวัสดีครับ
ป้าลุง สวัสดีครับไมลูกสบายดีป้าลุงไงเนาะ
อืม เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแรงน้ำกันกินข้าวซื้อไอ้ตุ้ยนี่นะ
ข่าวเด้ อ
แกงเฮ็ด
แกงเฮ็ดแกงเฮ็ดยังน่ะ
เฮ็ดดินเฮ็ดหยังเฮ็ดข้าเฮ็ดหยังที่นี่แหละ
อ่าโอ้ยังมีบ่ยามนี่นะแม่
อืม
เออลูกตู้อันนั้นมาให้ตู้เยินเอามาให้
อันเพิ่นไว้ตะกี้เด้ ใส่ตู้ไว้ตะกี้
อ้าว
ลูกสาวเรามาแต่นอกนี่ว่า
อืม
พัก
อืมผับเชียบแล้ว
กับข้ามเท้า
ปรับเช้าเลยเหรอ
อืม ผับเช้า
อืมมาห้องปลาลุงเลย
อืมเอา
กินข้าวเด้อปลาลุง
เวีย เวีย
เออ
อืม
เวียคุณ
เบื่อพ่อบุญป่ะ
ของเป่า
ของเรา
ของเป้าชื่อ
อืม เป่าคือ
ของเคยชื่อ
กินบ่ปิ้งเป็ดกินบ่
เก็บไปขาย
ไปกิน
กินบ่
ไปกิน
บ่กิน
กินกับข้าวเด้อ
คือบ่กินหรอก
มาเด้อปลาลุงเด้อกินข้าว
หมูทะ
เด้อ
นำกันเด้ อ
มาเยอะเลยเด้อข้าวเด้อ
ไปกิน ไปกินหมูกระทะตายคักบาน
กินแต่หมูทะมันหมูเว้น
ซื้อมากก็กินอยู่บ่ลูกให้เจียวมัน
ให้หนึ่งก็เอานะ อยากเลยหมูท่าหมูท่าอันใจมาก
มื้ออื่นเด้อลุงจันทร์ไปซื้อรถล้างรถลุงจันทร์เด้อลุงจันทร์บอกลุงซื้อหมูกระทะเด้อ
คือหมูตาติ
มันบอกเราต้องซื้อหมูกระทะเด้อ
กินเบล
กินเบลบ่
หืม
เออ
ลุงจะเอา
ชาคา
กูก็ยิกแม่ยังอันนี้
นี่
บายหมอนี่ ไปสากใส่กันบ่ใส่
เดี๋ยวบ่
กินข้าวน้องนิ้วเว้ย
อืมถามว่าบ่ไอ้เนื้อลูกอ่ะ
ใช่ก็ซื้อมาปิ้งคือกันเจอกัน
อืม
เจอกับปิ้งซื้อมาปิ้งคือกัน
ปิ้งเป็ดป่ะ
อืม
ไปลุงฮะไปลุงไงลูกกินข้าวเด้อว่าจะไหมนี่
อืม
กินข้าวเด้อปลาลุง
จิ้มตอนนี้
บอกปลาลุง
อ่า
อืม
บ่
ไอ้บ่ว่ากับบ่ว่าบ่ว่ากับบ่ว่า
ของมัน
ทีนี้ออกก็ได้
มาเอาแล้ว
น้าแม่สิพาไปเพื่อน
อึ๊บ อืม
มันคือเหรอ
คุบเลยยังด้วย
เพิ่นบอกว่ากับแม่เพิ่นจะดูพาไปสิบอกเพิ่นน้องชื่อ
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแรงนำกันเด้อของง่ายใช่ปมผมมีหยังมาขนมสวาย
จับน้ำสุภาพบ่ลูกบ่น้ำสุภาพใส่ดอกนี่อืมใส่ดอกไปหนึ่งไปลงเอ้ยเอาบ่ชินหืม
อืมอืม
สุภาพนี่
อืม
อันนี้นี่นี่นี่
อืม
เอาเลยอ่ะอืมอ่ะ
อืม
อยากกินชมพักใช่ปะกินได้ใช่ปะ
ได้อืม
เจ็บท้องนะ
ได้บ่ ได้บ่
อืม
นอน
นอนอ่ะเอาเลยนี่ยำ
อืม
เมื่อคืนไอ้เชื่อมานอนนำบ่
กึดกึด เอานางได้ลูกอันนี้กึดกึดนะ
แม่น เธอกับแม่
อืมมื้อนี้ขอยจอดรถลงหั่นส่งพ่อไปลงเฮือน แม่
อยากมาน้ำตุ้ย
เอาอยากไปนอนนำแม่ตุ้ยอีกเพิ่นว่าอยากมาได้
อยากมาเลยพวกเขามาก็อยากมาน้ำตุ้ย
อืมอยากมานอนนำตุ้ย
ลืมแล้วเด้นอนหลายใจ
อืม
อืม
พ่อแม่เราสิเสียเจียวปลาจ้ะ
อืมอย่ามาอื่นพุ่น
อัดบ่หมอปลา
อ้าวมาให้เอามาเก็บ
อ่า
หือ
จ้ะ
แกงเห็ดเนาะ
เอาให้
วันที่สองหรือวันที่สามนี่แหละทางอืมพี่ใจดี FC เพิ่นอยู่ทางจังหวัดดอนตาลพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าให้มาบุญไปหับเพิ่นมาเพิ่นสิมาเล่นแล้วมาแจกเครื่องอยู่บ้านสิมาทำเมนูสอนแม่ตุ้ยกับแม่น้องนิวกิน
บอ เออของนิ น
เมนูหน่อยเด้
ของคุณของคุณ
เอาพอมาวนมาวน
อืมเอาไปขึ้นไปเชโปนจักคืนหนึ่งมื้อหนึ่งเนาะ
อืม
ขอบ่ฮู้ว่าย่านนี่คือ
เฮ้ยมาเก่ง
มือเดียวกันกับทีมงานก็ขึ้นไปนอนภูบ่อยาก
เฮ้ย เก่
มามา
งไม่
ยังขึ้นไป
จำนี่ก็
มือขึ้นไปนอนภูของพนัง
ไม่จำนี่
เพิ่นบ่ได้เวบ้านเฮาบ่เพิ่นสิไปเลยบ่
ฮะ
หืม
เพิ่นมาแจ้งเพิ่นไปเลยบ่เพิ่นบ่ได้เวบ่
ฮะ ทำนี่เหรอ ไม่จำนี่เหรอ
เราจะมาแล้วมีเวลาจะมาแล้วเด่นอยู่หน้าแน่
ไม่จำนี่เหรอ
มานอนคืนหนึ่งอยู่นะ
เออ
แล้วก็สิเดินทางขึ้นเซโปนถือว่ามันสิถือเวลามันสิได้บ่
เอาพี่กินมัน ไปบ่ ไปหับลุงมาวิ
หืม
หับลุงมา
มาใช้
ไปฟังไทยไปบ่
ค่ะ
ไปหับลุงไปบ่
มุกดาหาร
ไปบ่
ไปมุกดาหารไปบ่
ไปไปนำของใหญ่ได้ดุไปบ่
หนึ่งของเลยนะ
อืม
มาจำปะจำกะปิอีก
อืมเค็มไหมลูกเค็มปีจำไรพ่อ
จำน้อยจำน้อยเดียวลูกน้อยเดียว
อื มด้วยอะ
น้อยเดียว
มินเนี่ยกับปีเลย
นัวเดียวน่ะ
นัวเดียวบ่
อืม
เป็นยังสิไปน้ำพอบ่วินหึ
บัตรกับอันนี้ก็ตึมพันเรียนยังบริเหตุสัก
ถ้ามันเอาไปได้อะ
หืม
ไปได้ป่ะจ๊ะ
ไปยัง
สมมติว่าไปได้บ่
ไปได้นะมีไอ้บัตรขาวไป
อืมนี่บัตรขาวไปกลับดิ
เอาเงินใจกันของไปเก้าแล้วกันเนาะ
อืม
ประเทศบัตรอะไรครับพันแดงประเทศเรือมีเวลา
ใช่มือใช่ปะ
ไปผ่านแดนมันสบายเอาไอ้บัตรคามันหลายจำหลาย
อืม
หลายขั้นตอน
กะทิ
บัตรสิ
ข้าว
บัตรเศร้าเลย
พอเฮ็ดมาอื่นก็ยามมันปิดเนาะ
ข้าว
มันใกล้ปิดปิดปิดเทศกาลแล้ว
อืม
อืม
เดี๋ยวสิลองมาถามเบิ่งไปมื้ออื่นเช้าเนาะ
อืม
มันต้องไปเซ็นในบ้านก่อนนะ
เอื้อกมาแต่เขาบ่
มา
อืม
เดี๋ยวเราปิ้งเอาเองพี่น้องปิ้งเป็ดมีไว้ชื่อปิ้งมากคนปิ้งน้ำประทำไว้ชื่อมันกิน
หมึกแกงเลย
ก็บัวตับผมขนาด
มันแบบได้หนีบอ่ะ
เห็นบ่ยางมาซื้อมาให้
อืมอืมอืมเฮ้ย
สมุนลายพี่น้องจะโตมานะหาหาวะ
อืม เฮ้ย
ว่าให้แบบนี้เลยเหรอ
อืม
สามตัวสี่ตัวเฮ้ยไปได้นะลูกได้เป็นบ่อ่าฮะฮะไอ้คายไปที่มันเปื้อนเฮือนนะลูก
อืม นะฮะโอเคพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำอบอุ่นเพื่อนอยู่สร้างที่เก่าไหมพี่น้องไปอยู่น้ำสองคืน คืนสร้างมานอนแล้วพี่น้องเนาะอยู่น้ำตุ้ย
แกงเลย
อบอุ่นกัน
แกง
ไปไล่มาได้ไหม
เนาะ
เลย
ฮะอืม
อืม
ไล่มาแล้วเพื่อน
อืมอ่าฮะ
อีแหละ
กินหรือว่าข้าวกินยัง
หมา
นี่อาบน้ำหรือบ่ลูก
เอ็ม
อืม
อาบน้ำเด้ออาบน้ำนอนสบาย
อืม
กินอิ่มบ่ล่ะลูกอืม
อิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วเนี่ยกินมันอิ่มแล้วล้างมือล้างตีนเลยอาบน้ำ
โดย
ล้างน้ำอาบน้ำแล้วลูก
ลิง
เอาไปไป
เด้อ อาบน้ำเด้อ
อืม
อืมไปค่ะโอเคพี่น้องเลยเนาะถ้าคุณการจะได้ขออนุญาตจบคลิปก่อนในบ้านนี้นะพี่น้องเนาะพี่เขากินน้ำก่อนบ่ายพี่น้องเลยนอนนอน
กบ เนี่ย
โอ้มันสิฮัก
ซ่านยังปลอดภัยแล้วพี่น้องเลยมื้อก็ตื่นแต่
ของไผ่
กล้องพ่อกล้องพ่อกล้องพ่อ
เช้า อ่าไปหับรถกระหูจันทร์
ห้องมิ้น
กล้องพ่อบุญ
พี่น้องเลยเนาะแล้วก็
ก็กล้อง
เบ็ดเสร็จรถเบิ่งกันว่ามันคันเก่าหรือคันใหม่เนาะเดี๋ยวติดตามเหมือนกันพี่น้องมื้ออื่นเนาะใช่แค่นี้บุญกับขอลาอ่าที่เขากินน้ำแล้วก็พักผ่อนก่อนมาในพี่น้องพบกันในคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ขอ
พาบ่ หนักแกงเลย
สบายดี
ขอบคุณขอบคุณขอบใจบัดสุโขสุคนพี่น้องกันเนาะสบายดีสบายดี
ปลาลุงไงเนาะ สบายดีปะลุง สบายด
บาย
ี
แอะ
แหละ.